ครับ ไข่ หมูแดง หมูกรอบ แล้วก็กุนเชียงนะครับ สวัสดีครับ ของอร่อยเมืองสุรินทร์วันนี้จะพามากินร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบเจ้าเก่าแก่ ร้านเด็ดของผมนะครับ นั่นก็คือร้านทิพรสครับ โดยร้านจะอยู่ตรงวงเวียนน้ำพุนะครับ นี่นะครับ อันนี้เมนูนะครับ แต่วันนี้เราจะมากินนะครับ เอาข้าวหมูสามตัวครับ ครับ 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 ไข่ หมูแดง หมูกรอบ แล้วก็กุนเชียงนะครับ น้ำชานะครับ เอกลักษณ์ของร้านนี้นะครับ เย็นชื่นใจครับ ชามนี้เป็นเกาเหลานะครับ หมูบะช่อนะครับ ไส้อ่อนนะครับ โอ้ โคตรน่ากินนะครับ เริ่มจากหมูกรอบนะครับ กุนเชียงครับ
ถ้าใครอยากมาทานตามนะครับ ร้านเปิดทุกวัน 6 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 ครับ